สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผม ตอนนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมมื้อนี้คุณยายสิเฮ็ดหมี่กะทิให้เฮากินพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปติดตามกันได้เลยครับผมว่าวิธีทำคุณยายเฮ็ดแบบใดแล้วก็ไปเบิ่งตอนเฮากินเลยนะครับผมว่ามันสิแซ่บแบบใดพี่น้อง ไปเบิ่งกันได้เลยครับผม นี่พี่น้องอันดับแรก อยู่ในนี่เส้นหมี่เด้อครับนี่พี่น้อง อันนี้เส้นหมี่ขาวเขาเอาไปแช่น้ำแล้วเด้อครับผม เอาไปแช่น้ำแล้วพอมันนิ่มแล้วเขาก็เอามันนึ่ง มันจังสิได้นุ่มพี่น้อง มันจังสิบ่แฉะ เพราะว่าเอาไปลวกเดี๋ยวมันสิแฉะพี่น้อง นี่เด้อครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยครับผมว่าขั้นตอนการทำน้ำมันสิเป็นแบบใดน้ำหมี่กะทินะพี่น้อง อยู่ในนี้กับน้ำกะทิเด้อพี่น้อง คุณยายกำลัง
น้ำกะทิสิเจียว
เคี่ยวกะทิให้มันแตกมัน
พริกแกง เจียวกะทิก่อน
ตอนนี้คุณยายก็ใส่พริกแกงแล้วนะครับผม เอาพริกแกงลงไปผัดให้พี่น้อง
ใส่ละน้ำแม่อยู่เนี่ย
พริกแกงใส่บ่หลายหรอกพี่น้อง เพราะว่าคุณยายกินเผ็ดบ่ได้
มันเดือดเขาก็ได้เอาหมูใส่
นี่พี่น้องอุปกรณ์เฮาก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง หมูสับ
ไข่วันตี ใส่หมู บาดนี้
นี่พอพริกแกงกับกะทิมันเข้ากันแตกมันแล้วคุณยายก็ใส่หมูเลยนะครับผม นี่อยู่ในนี้ก็ใส่หมูแล้ว
ใส่หมูก็สิใส่น้ำ เพิ่ม ให้มันเดือด
หมูลงไปคั่วให้มัน เข้ากันกับกะทิกับพริกแกงก่อนนะครับ นี่ปรุงเลยนะครับผม ใส่ผงชูรสลงไป
เออน้ำตาลมาแล้ว
ใส่ซ้ำนี่พอ
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลต่อเลยบัดนี้พี่น้อง
ใส่สองช้อนก่อน ตีไข่ ได้หยอด
นี่บัดนี้เอาไข่มาหยอดเด้อครับผมบ่แม่นเทเด้อพี่น้องมาหยอดเอา ถ้าเทเดี๋ยวมันสิเป็นก้อน เอามาหยอดเอามันจั่งสิเป็นน้ำแบบข้นๆนะพี่น้อง
มา หยอดไข่
น้ำกะทิ กับบ่แดงปานใดพี่น้อง เพราะว่าคุณยายบ่ได้ใส่พริกแกงหลายพี่น้อง เพราะว่าคุณยายกินเผ็ดบ่ค่อยได้นะครับผม หยอดไข่ลงไปเลยครับ ไข่ทั้งเบิด2หน่วยพี่น้อง เครื่องแน่นๆเลยหมูแน่นๆไข่แน่นๆ ใส่ถั่ว ตำถั่วป่นพี่น้อง บักถั่วดินนี่ล่ะพี่น้องเอาไปตำ พี่น้องตำใส่ในครก มันจั่งสิเฮ็ดให้น้ำข้นๆมีความมัน ของกะทิกับบักถั่วพี่น้อง หมูแน่นๆเน้นๆเลย แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว น้ำปลากับซอสฝาเขียวนี่ใส่ตอนที่น้ำเดือดแล้วเด้อครับผม คุณยายซิมแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง เอาแซ่บไป <laughs>
โอ้ยเอาละปันเนี่ยวันเนี่ย
แซ่บแล้วแซ่บแล้วบัดนี้
เอาปรุง
ครับผมพี่น้องน้ำหมี่กะทิของเฮากะเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อครับผมเป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่เอาไปเฮ็ดนำได้เด้อครับผมสำหรับวิธีการทำน้ำหมี่กะทิกับหมี่กะทิแล้วพี่น้องวิธีทำหมี่กะทิพี่น้องคุณยายเฮ็ด แบบเป็นสูตรของโบราณนะพี่น้องสูตรของคุณยาย โดยตรงเพราะว่าคุณยายเป็นคนเฮ็ด <laughs> พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพ้อกันใหม่ EP หน้าวันนี้อัน EP ต่อไปก็สิเป็นคลิปกินละพี่น้องอันนี้เป็นวิธีการทำน้ำหมี่กะทิสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ